335S นี่นะครับ PCE 335S ไฟโปรเทคขึ้นแบบนี้นะครับกระพริบแวบๆนะครับเพื่อนนะ <laughs> ใช้งานไม่ได้ไม่ดังไม่มีเสียงนะครับเกิดจากอะไรนะครับ ดูสภาพเครื่องครับมีหอนแย่งมุมนี่นะโอ้แม่งหยอดแม่งใหญ่มันตายโดนได้เนาะ วันนี้เอามาซ่อมนะครับนะหลังจากซ่อมทีวีแล้วก็มาดูเสื้อเครื่องขยายเสียงนะเพื่อนนะ <laughs> จริงๆแล้วเครื่องรุ่นนี้สวยงามมากนะเล่นสีสันตามวอลลุ่มเห็นไหมครับเพื่อนแต่ว่าณเดี๋ยวนี้นะครับมันห้างอยู่นะครับนะช่างวิทย์ก็ทำการ ปลุกฟื้นคืนชีพมัน CPR มันสักหน่อยนะเพื่อนนะเห็นไหมไฟโปรเทคมันขึ้นดีๆครับเนี่ย <laughs> นี่เลยนะครับมองเข้าไปข้างในมีฝุ่นเยอะเลยแสดงว่าเครื่องนี้มันต้องสุดยอดแน่นะครับเพื่อน มันถึงจะซ่อมได้นะ โอ้ยไอ้สาลายแล้ว โอ้โห โอ้โห ปาด ปาด ดูใกล้สักหน่อยนะครับเพื่อน มองด้วยสายตานะเพื่อนนะอันดับแรกเลยนะครับในการซ่อมพวกนี้นะครับเราต้องมองด้วยสายตา ปาด โอ้ มันคือดำแต่ว่า นะครับ เห็นไหมครับโอ้ยอะไรนี่ดำเลยเนี่ย มันจะมีส่วนถึงทันเตอร์พวกนี้หรือเปล่านะ โอ้โหนะครับมองดูแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับข้างในนะครับ วงจรอาจจะคล้ายๆกันนะครับในรูปแบบของเครื่องขยายประเภทนี้นะครับ ผมว่าต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะครับเพื่อน นี่ผมกำลังมองนะนี่นะ บ่นไปมองไปนะครับ <laughs> โอเคเลยทีนี้ก็คงจะต้อง ไปดูกันนะครับว่าอะไรมันไหม้ยังไงนะครับ แล้วเราก็ต้องเป่าฝุ่นก่อนนะครับเพื่อน เราก็ต้องเป่าฝุ่นก่อนทำความสะอาดก่อนไม่งั้นมันก็จะเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ เครื่องนี้ก็อาจจะเก็บไว้นานนะครับเพื่อน อาจจะต้องเป่าฝุ่นทำความสะอาดก่อนนะครับเป็นแบบนั้นนะฮะจะได้มองเห็นพวกอะไรอะไรต่างๆได้นะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับโอ้ อันนี้คือแอมนะครับเพื่อนเครื่องขยายเสียงนะครับบนเป็นขอคุ้ยนะครับนี่เด้อไม่ได้การเลยเพื่อนมันเช็ดไม่ออกเลย น่าจะเป็นที่เครื่องนี้มันน่าจะ มีน้ำขังเลยนี่นะฝนรั่วใส่แน่ๆเลยแน่ๆแบบนี้นะ โอ้ไม่ได้การเลย ก่อนที่จะซ่อมต่อมันก็ซ่อมไปไม่ไหวนะครับมันมองอะไรไม่เห็นนะสายตาไม่ดีมันต้องใช้แว่นขยายได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่ครับ เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกไปล้างก่อนดีกว่านะครับต้องถอดออกไปล้างให้นะ เปลืองที่เนอร์เปลืองน้ำมันไว้อีกแล้วนี่ <laughs> แล้วเราก็มาดูกันนะครับ ผมจะถอดตัวนี้ออกมาก่อน ถอดจริงๆเลยไม่ได้พูดเล่นนะนี่ถอดออกมาจริงเลยนะ ทำแบบนี้เลยนะครับงานเนี่ย เพื่อนนะ เอ้ย จะจำได้หรือเปล่าไม่รู้ผมเนี่ยนี่ครับความจำไม่ค่อยดีนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ตัวนี้ก็ได้การเหมือนกันเลยเนี่ยดูนะ ได้การนะเนี่ยมันต่ออะไรไว้เนี่ย โอ้ ถอดแบบนี้นะครับ โอ้หัวแรงนี่มันดีจริงเลย นี่ครับ ถอดสายพวกนี้ด้วยเปล่านะครับนะ น่าจะต้องถอดนะนี่นะ จะไปล้าง แช่น้ำมันไว้สักหน่อยนะ ต้องสะอาดแน่ๆเลยทีนี้ เนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ย เวลาเพื่อนบัดกรีนะครับนะมันมีทริคหน่อยนึง ทริคคืออะไรครับโจไว้นะเพื่อนนะ <laughs> โจไป เห็นว่านี่ นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับถ้ามีหัวแรงสองอันก็เจ๋วเหมือนกันนะครับ มีอันเดียวนี่แหละผมก็ได้นะครับเห็นไหมครับ งานชิ้นใหญ่แค่ไหนเราก็โจไว้นานหน่อยเนี่ยแต่กลัวมันละลายแล้วค่อยดึงออกด้วยเพื่อนเด้อโจไว้คือการเอาจี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ย งงอีก เห็นไหมครับขยับหน่อยนึงนี่เห็นไหม ก็จะหลุดออกมาแล้ว นี่ผมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากด้วยนี่ปกติแล้วเปลี่ยนอะไรก็จบเลยเนี่ยแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนไม่เห็นผมก็เลยถอดออกมาหน่อย เนี่ยโอเคนะครับถอดออกหมดเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเอามาปัดฝุ่นข้างนอกหน่อยนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คงจะต้องผ่านไปข้ามไปนะครับเพราะมันมีอะไรแกะออกมาเฉยๆ โอ้ <laughs> ไม่ธรรมดานั่นนี่นะ โอ้ยห่อนดิ นะครับออกมา แล้วทีนี้ผมก็ถอดออกมาแบบนี้ ถอดออกมาแล้วมันก็ง่ายแก่การที่ผมจะต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับ ผมก็คงจะต้องปัดอีกประมาณ3 ชั่วโมงผมได้เนี่ยมันถึงจะสะอาดนะครับเนี่ย อ๋อนะครับ พอดีแบตก็หมดพอดี ปัดฝุ่นก่อนเด้อ แล้วค่อยว่ากันนะครับ ข้ามขั้นตอนการปัดฝุ่นไปก่อนปัดออกแล้วนะครับปัดฝุ่นปัดอะไรออกเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาเจอในส่วนของ VR นะครับที่มีปัญหานะครับเพื่อนเห็นไหม VR ด้วย R ด้วยแล้วก็ไดโอดที่มีปัญหาอยู่นะครับ พวกนี้ มันก็น่าจะเป็นว่าทิ้งไว้นานมันก็เป็นสนิมขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนี่ยไม่ได้รับการดูแลเห็นไหมครับ ก็คงจะต้องไปดูพวกไดโอดพวก R พวกนี้นะครับตัวไหนที่มันดำอะไรก็ถอดออกไปเลยเปลี่ยนเลยนะครับ VR ตัวนี้ก็เสียหายแล้วเนี่ยนะครับเป็นสนิมกินนะครับ C นี่ก็มีปัญหานะครับต่อขาได้นะครับตัวนี้หรือจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ จัดไปเลยครับเพื่อน เฮ้ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับเสียหายนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนะ ผมก็คงจะต้องเปลี่ยนไดโอดพวกนี้นะครับเห็นสนิมมันขึ้นเนี่ยนะครับ เปลี่ยนไดโอดเปลี่ยน R แก้ไขจุดนี้แล้วก็ไปประกอบแล้วก็ทำการซ่อมแซมต่อไปไม่แน่นะเผื่อบางที เอาอุปกรณ์ที่มันเสียหายอยู่เนี่ย นะครับเราเปลี่ยนออกมันอาจจะใช้งานได้เลยก็เป็นได้เพราะว่าพวกนี้มันเป็นตัวที่มันเสียอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปวัดไฟก็คงวัดไม่ได้แล้วผมแกะออกมาขนาดนี้แล้วนะครับเป็นแบบนั้นนะครับในการทำงาน ก็ถ้าเห็นตัวไหนเสียก็เอาเปลี่ยนออกก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับไดโอดเบอร์ 1N4148 นะครับนะพวกนี้ 1N4148 นะครับเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยทั้ง3ตัวนี่แหละนะครับ ไม่ไหวแล้วมันแตกแล้วก็มีสนิมกินก็มีเนี่ย อย่างเงี้ยครับโอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมโละอะไรพวกนี้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน มันจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับถ้าจะมาดูก็แค่ <laughs> เอาออกคงไม่มี อะไรน่าดูหรอกตรงนี้เอาเป็นว่าเนี่ยคร่าวๆเป็นแบบนี้ นี่ครับผมได้ทำการประกอบ เข้าไปนะครับนะ ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปทีนี้ก็มาดูนะครับว่าวงจรเขาเป็นยังไงบ้างในส่วนของ R ในส่วนของไดโอดนี่ก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างวงจรนะครับมี R ตัวหนึ่งอยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ R ตัวนี้มันไม่มีนะเรียกว่าเป็นจริงนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าทำไมมันต้องมี R ตัวนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมต้องมีการแปลงเพศแบบนี้นะฮะ มันเกิดการทำงานผิดพลาดของ MOSFET K30 หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นในทรานซิสเตอร์มีปัญหาไบอัสมันไม่ตรงหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาดูเราก็ต้องมาตรวจเช็คนะฮะพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับแต่ตัวไหนที่มันไหม้มันดำมันหมดสภาพนั้นก็งัดออกไปทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว VR ยังทิ้งเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้มีความจำเป็นเลยสำหรับผม <laughs> ไม่ต้องปรับโอเคครับ จัดไปนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเช็คทรานซิสเตอร์ต่อไปนะครับว่าทรานซิสเตอร์มันเสียไหมเฟส K30 ตัวนี้มันจะเสียหรือเปล่านะครับ ได้ทำการตรวจเช็คทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็เฟส K30 ตัวนี้นะครับ ไม่เสียนะครับ R ถูกถอดออกไปแล้วนะครับไม่ใส่นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะทำการประกอบวงจรเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ ก็จะมีวงจร ก็จะเป็นมีหม้อแปลงไดตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับแล้วก็ลองเครื่องกันเลยนะครับเดี๋ยว โอ้กว่าจะลองเครื่องมันต้อง ต่อสายเสริมสายอะไรเยอะแยะเหมือนกันเลยนะ <laughs> ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะว่ากันในส่วนนั้นนะครับ เพื่อนใช้ทินเนอร์ในการล้างนะครับกระดาษเอามารองมันเปื้อนเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ล้างทำความสะอาดออกก่อนคราบปลั๊กคราบอะไรต่างๆมันจะได้ สะอาดนะครับแล้วก็จะมองง่ายหน่อยนะครับเพื่อนโอเคนะฮะ โอเคทีนี้ก็จะทำการประกอบเข้าไปนะครับ สายเอาออกจากที่ไหนผมก็จะใส่เข้าไปในที่นั้นเลยนะครับทีนี้ก็คงจะต้องอีกไม่นานก็คงจะได้ลอง หัวแรงก็ถ้าไม่ถึงก็ต้องกดแช่ไว้หน่อยนะครับนะหัวแรงนะครับ เนี่ยพวกนี้มันเส้นใหญ่อยู่นะครับนะมันเส้นใหญ่นะเพื่อนเฮ้ย <laughs> นี่ครับ จุดพวกนี้นะครับต้องใช้ความร้อนแช่ไว้หน่อยเนี่ย หัวแรงผมมันก็โอ้โหมันไม่ค่อยได้การนะนี่นะจุดใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้โหนะครับ ประมาณนี้แหละนะเพื่อนนะ ใส่เข้าไป ไม่ค่อยถนัดได้มันบังกล้องนะครับโอ้ไม่ค่อยได้การเลยมุมนี้ นี่ครับอยากให้เพื่อนเห็นนี่ครับอยากให้เพื่อนเห็นจังเลย โอ้ไม่เห็นไว้เนี่ยมันบังแล้วนี่นะ นะครับ ว่ามีอะไรมากเลยครับแค่บัดกีเข้าไป เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่ผมต้องกดแช่ไว้นะครับแล้วก็ดันๆลงไปจะไปดันแรงมากเดี๋ยวหัวแรงเราหักนะครับ นี่ เห็นไหมโอ้มันไม่เห็นไม่บังเนาะโอเคนะครับนี่นะครับ นี่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ โอ้นี่ครับ ในส่วนนี้ก็ตามด้วยสัญญาณนะครับนี่สายสัญญาณนะเส้นใหญ่ๆ เนี่ยสายสัญญาณนะครับนะ สัญญาณอินพุตมันใส่เข้าไปนะฮะ แบบนี้นะ ดังหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองแล้วนะทีนี้หาลำโพงหาอะไรมาใส่ลอง ต่อสายลำโพงต่ออะไรเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็ใช้8โอห์มนี่แหละ สัญญาณอินพุตยังไม่ต่อนี่ลองเปิดเครื่องดูก่อนมันจะ protect หรือเปล่านะ โอ้ได้การแล้วไม่ protect เลย โอ้โห volume จวดจ้าดีต่างหากมันก็คงจะได้ไปเปลี่ยน volume ไปล้าง volume อีกนี่นะ โอ้โหจวดจ้าดเลยทีนี้เปิดเพลงมาลองเลยครับทีนี้ และเสียงก็มีเสียงดังนะครับเพื่อนแต่มีอาการแก้กั้นตัน <laughs> เดี๋ยวมาดูอาการแก้กั้นตันกั้นเผา นี่นะครับเครื่องดังแล้วนี่ครับแต่ดังในลักษณะของการปิดวอลลุ่มลงหมดแล้วมันยังดังอยู่เห็นไหมครับปิดหมดแล้วนั่น โอ้ย อาการนี้เกิดจากนะครับ เกิดจากวอลลุ่มเสียนะครับ อาการแก้กันตันแก้กันเผานี่ควกๆคากๆนี่ <laughs> ดูไฟโปรเทคมันก็ดับไปก็ดังนะครับนี่ลดวอลลุ่มสุดนะ ทำการแก้ไขตรง volume นะครับเปลี่ยน volume มันซะนะครับเพื่อน อาการแก้การตันแก้การเผาก็จังสีหายไปซะได้ยังนี่โอ้ยมั่งหลายขนาดพี่น้องเอ้ย แกะต่อไปครับเพื่อน ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยนพวก volume นะเพื่อนมันไม่มีอะไรมากมายนะครับเปลี่ยน volume แค่ถอดออกแล้วเปลี่ยน เพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนในกรณีเปลี่ยน volume แบบนี้เพื่อนก็ต้องดูค่านะครับดูค่า นี่ 100 KB นะเพื่อนนะ แบบนี้ 100 KB นะครับ เพื่อนจะไปซื้อ volume มาใส่เนี่ยเพื่อนก็ต้องรู้ว่า ทางร้านขายเขาจะถามว่ามันเป็น volume กี่ K มีกี่ขาอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็ 100K นะครับ 100K 3 ขาเขาก็จะถามต่อมันแกนสั้นแกนยาวอะไรอีก นะครับเราก็บอกแกนสั้นนะเนี่ยแต่ถ้าบอกว่าแกนยาว ทางร้านเขาก็จะบอกว่าโอ้ยแกนยาวว่ามีหรอก ก็จะถามมาทำไมทั้งแกนสั้นแกนยาวมีแกนเดียวเนี่ย <laughs> ที่มีขายทั่วไปนะครับ 100 KB แกนสั้น3ขานี่เพื่อนก็บอกอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่ถือ volume ตัวเดิมไป เพื่อนก็จะได้เป็น volume แบบนี้มานะครับ 100 KB นี่ 100 KB 100K 3 ขานะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบอก เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวตอนนี้ ถ้าเพื่อนบอกว่า 100 KB 6 ขาเพื่อนจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้แบบนี้ถ้าเกิดว่า6ขานะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกไปอีกว่าเป็น 100K 100K ที่มี center เนี่ยนะครับนี่ 100 KB มี center เพื่อนก็จะได้อันเนี้ยไงหูมาเนี่ยมาด้วยเอาไปทำเป็น volume มี loudness นะเพื่อนนะก็บอกเขาดีๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับเพื่อน <laughs> ทางที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเจรจากับ ร้านค้าได้ ก็เรามือใหม่ไง ไม่รู้แล้วก็ถอดตัวอย่างไปนั่นเองนะครับแล้วก็ดูดีๆด้วยนะ volume ตำแหน่งนี้มันเป็น volume 10K นะนี่นะ โอ้ในวงจรก็เขียน 100K มานะ แต่ว่าเขาใส่มานี่ เขาใส่มา 10K ต้องลองดูแล้วว่าตัวไหนมันจะดังดีนะระหว่าง 100K กับ 10K นะครับเพื่อนมันเป็นงั้น ตัวอื่น 100K หมดเลยนี่ครับนี่เขาใส่ตัวนี้ 10K มา น่าจะเป็นการเปลี่ยนมาแล้วล่ะนะครับแต่ในส่วนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนน่าเป็น 100K หมดเลย ตามที่แนะนำในแผ่นวงจรนะว่า 100K นะครับแต่ตัวนี้ ใส่มา 10K นะ <laughs> เพื่อนน่าจะเป็น 100K นะตัวนี้ ผมก็จำไม่ได้นะเพื่อน นะครับมันเป็นแบบนั้นมันน่าจะเป็น 100K หมดนะเนาะถ้า 10K มันน่าจะสเกน 10K มาน่าจะเป็น 100K ทั้งหมดเลยนี่ผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของพวก volume นะ แต่ในส่วนนี้จะยังไม่เปลี่ยนนะจะลองล้างๆดูก่อนเพราะจะเพิ่มต้นทุนมากเกินไป สำหรับลูกค้านะครับโอเคนะครับโอ้ยพูดมากนะผมทำก่อนนะครับนะแล้วค่อยมาลองเสียงกันเปลี่ยน volume ไม่ใช่อะไรยุ่งยากแค่แนะนำว่าการซื้อแค่นั้นนะครับ volume เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเนี่ยมันต้องสุดยอดแน่ๆเลยสบายใจเฉิบเลยนะเพื่อนนะ <laughs> volume 100K นะครับ volume 100K นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้วลองฟังดูมันจะจวดจ้าดแก่ก้านตาลไหมเพื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่แก่ก้านตาลแล้ว ในส่วนนี้ไฟเสีย LED เนี่ยนะครับในส่วนของไฟ VU มิเตอร์ตัวนี้เสียไม่สวยงามเลยมันจะซ่อมยังไงเนี่ยฮะ เนื่องจากว่า ICVU นี่มันเสียแน่ๆในวันนี้เนี่ยนะ ว้า โอ้ จัดไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูไฟ VU กันเลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ แจ็คไม่ต้องตามหา มันหายากแจ็คแบบนี้นะครับเพื่อนโอเคนะครับทีนี้มาดูไฟ VU มันนะครับนะ โอ้ยไฟ VU บดติดพี่น้องเอ้ย ไอซี่พังว่าจะเป็นจะมีเปลี่ยนบ่เนี่ย นี่นะครับแกะมันออกมานะครับเพื่อนนะแกะออกมาเลยนะครับนี่ในส่วนของไฟ VU นะครับเพื่อนนี่ หลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับ ไฟ VU มี IC อยู่2ตัวนะครับทำหน้าที่ตรงนี้เป็นหลักๆเลยอุปกรณ์ใบอัดเล็กน้อยนะครับเพื่อน <laughs> ส่วนมากแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นไม่ค่อยเสียหรอกมันเสียอยู่ที่ IC นี่แหละนะครับ งั้นเราจะเปลี่ยน IC ดีไหมLED พวกนี้วัดติดหรือเปล่าดูนะมันขาดหรือเปล่านะบางทีมัน LED ขาดมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับเพื่อน ดูนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1นะเพื่อนนะมันดูกัน ติดหรือเปล่า บวกเข้ามาตรงไหนวะเนี่ยบวกเข้ามาตรงนี้นะครับ โอ้ไม่เห็นขาดเลยแสดงว่าในส่วนนี้นะครับเพื่อนเปลี่ยน IC เลยนะครับนะเบอร์มันก็คือนี่ไง AN 6848นะครับนะ AN 6848เปลี่ยนเลยมันต้องสุดยอดแน่เลยทีนี้เปลี่ยนทำไงดูดมันออกมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับนะดูดนะเปลี่ยนให้สี่เปลี่ยนให้สี่ฮ่าฮ่า มันเป็น IC เกี่ยวกับ VU นะครับเพื่อนนี่ นะครับ เบอร์ก็ AN นะครับ6684ด้วย6684ถ้าเบอร์นี้ไม่มีนะครับ ก็ใช้เบอร์นี้นะครับเพื่อนเบอร์นี้นะครับ เป็น KA 2284นะครับ อันเดียวกันนะครับเพื่อนก็ใส่เข้าไป ขาหนึ่งมันอยู่ถ้ามันเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีรอยแหว่งๆด้านบนเนี่ยรอยบากก็ขาหนึ่งที่ด้านนี้นะครับ เห็นไหม ที่สัญลักษณ์ของเจ้าตัวเครื่องก็จะมีจุดๆบอกขาหนึ่ง เพื่อนก็ใส่เลยนะครับนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ROYAL นะครับรุ่นนี้นะครับ PCE 335S นะครับ350 วัตต์นะครับ คือกรณีนี้นะครับได้ทำความสะอาดแล้วก็ไปเจออุปกรณ์ตัวอะไรที่มันเสียหายอยู่นะทำการเปลี่ยนออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยน volume ที่เรียบร้อย รวมไปถึง IC นะครับในส่วนของไฟ VU มิเตอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เซิงจังสีเหลียวละน้อน้องขั้นป่าดอกห้องคงคงน้องผู้นั้นมง
แล้วทีนี้ก็ทำการเปิดลองเครื่องนะครับ
ฟ้าห้องโกงอย่าหลงเอ่ยมาทาเมื่อ
ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจการซ่อมเครื่องขยายเสียงนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปนะครับ
ท่านนั้นบุญยุ่งไม่ได้บุญก็พอทอง
ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับสวัสดีครับ
นั่นในนั่นความสอง